อ้าว เอาบุญสุกันเด้อวันนี้15 ค่ำเดือน 4นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ โตอะระหะโตสัมมา พุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหัง สัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโน โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธา มโนสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโต ตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก ยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโน สาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญา ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน สาวกสังโฆยะทิทังจตาลิปุริสยุคา ทาปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต สังโฆอาหุนายโยปาหุนายโย ทินายโยอัญชลิกลนิโยอนุตตรัง เตตังโลกัสสติพหุงสาสมปินิม พุทธันตังกริเมกรังอุทิตโขรัสเสนามาลัง อิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตสสะ เตชยมังคลานิมาลาติเลกมปิโยต ปลาติงโคลัมปนาลวกมาคตาตยาคัง สุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตภวตุเตชยมังคลานินาลากิลิงขจวลัง ตะภูตัง ขิจากมัสเนวสุทาลุนันตังเมตตัมปุเส ชิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเต คลานิอุคิตกะกมติหาตสุทาลุนันตัง
วันติโย
ชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิทิปิสังคตมโน
ทิตวา
มุนินโทตันเตสสะภวตุเตชยมังคลานิกาตวาตมุทลังอิวขาภินิยาจินจายทุกขวจนัง Yamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā bhavatu te Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho ninaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. สาธุ สาธุ โอ้ นางนาคีนี่ นางนาคีน้อย โอ้ ยิ้มแฉ่งเลย
เออ เอามาใส่บาตร
เยอะแล้วไอ้หมอ ให้กินโลด
ใส่บาตร
สิน้อยสิน้อยก็ เฝ้ากินเฮ้ยจะคู่ชันสิก่อนได้จังกิน เฝ้ากินเฮ้ยจะคู่ชันสิก่อนเฮ้ยจะคู่เช็ดแม่สิก่อนในจุจังสารเราหายยังนี่คือการแล้วให้เรากินโลด <coughs> เราลงแล้ว
ปล่อยนะ
เราชูนนี่ แล้วพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ดีแล้วมาอยากไปเศร้า มื้อนั้นก็ยัง ไอ้สปอนเซอร์ก็ยังอยากลงเกิดบาทตีนลงกูไล่เขาอยากนี่หมด
อยากแห้งเนาะ
เอออยากแห้งยากโอ้ยจังกินว่าอยาก มือน้ำเมียเนี่ย กินโลดเขาอยาก
โอ้โหบอกกันเนี่ยเด็กน้อยอยากให้เขากินด้วยมันจะกินให้เขากินเราเอาในก็ต้องไปห้ามเขาอ่ะ
ห้ามอะไรเลยพ่อแม่ปู่ย่าตายายบ่ได้บุญ
โอ้ยย่ามไปย่ามไปแล้วมือเท้าไปแบบนี้ บอกย่ามไปฮะแล้วมือเท้าไปเลย
เขาไปเท่าในวัดนี่นะเนาะโอ้เนาะ มือเฮินแล้วก็จักโตะได้อยู่
ยัง มาจุมือแล้ว
อะไรครับ
สองมือแล้ว สองมือแล้ววันนี้จะลงมาใส่บาตร โอ้
ดีใจเนาะได้มาวัด
ดีใจอ่ะ
ดีใจ นะลุกไปวัดเยอะกว่านี้ที่ว่าไปวัดต้องเก่งลุกเลย ว่าหายกะแวะกะแวะกูว่าเขามาเบิ่งนี่สาระนะว่า อยู่ใกล้ก็ได้ว่า เอา ว่าเพิ่นพาเรามาเราไปเท่าน้องมันว่ามานั่ง เดี๋ยวเบิ่งสาระมาเบิ่งสีหญ้านี่ว่า
โอ้ย ถ้าขึ้นถ้าเบิ่งอันนี้แล้วโลกมันสบาย
โอ้ยก็มาเบิ่งไปน้ำเลยเลยมันจะมีกำลังใจเนาะ
ลงมานั่งถ่ายรูปไว้แบง ถ่ายรูปไว้อัดรูปไว้แล้ว ให้ลูกให้หลานเบิ่งในเฮือน มันโอกาสมันบ่ได้แล้วได้เขาว่า
เฮ็ดบ่แล้วไปฟ้าบ่ได้ ตายมาจะเป็นเขามาเขาอยู่ด้วย
เออ เฝ้ารักโพเฝ้า
เออมันบ่แล้ว
แต่ล่าเฝ้ายังอยู่หั่นน่ะ
เฮ็ดหยังบ่แล้วไปฟ้า บ่ได้ที่มีสภาพแก่หัวเขานะ จะแค่มาประตูโอ้ย โอ้ยบ่แล้วบ่ได้แล้วไปฟ้าแล้ว ผู้ใดไปฟ้า โอ้ยบ่ได้มาเขาอยู่ที่แท่งนี่ ไผกำไผเว้นหัว ฟังของเฮา บัดนี้มันมีเงิน หลวงปู่อุ้มเราเอา มีแล้ว โอ้ย
มาพี่เบนจะไปใส่บาตร มาพี่เบน
ส่งให้เขา
ใส่บาตรเวลาเด้อ
กินข้าวนี่จะ
น้ำไผ่
ใส่ข้าว มาเบน เอามาเบนใส่บาตร ขนมนะ ใส่บาตร
ไปเฮ็ดหยัง ไปสอบ
ใส่ทำคลิป
ทำคลิปบ่ โอ้ บุญเขาเฮ็ด เฮ็ดหยังบุญฮะ
ตามฮีตของ
อ๋อ ตามฮีตของ
เอ้า ได้แล้วบ่ให้เขาใส่ ใส่หมดเลย
ได้ส่ำใดก็ใส่ส่ำนั้น มันเหลือส่ำใดก็ใส่ส่ำนั้น อย่าให้มันกินได้ มันแฮ่งไห้อะมื้อนี้ฮะ โอ้ย บุญซ้ำได้ เอาดีได้ กูอยาก กูอยากอยู่หั่นน่ะ ถูกแล้ว เนี่ย
โอ้ คนสวยมีมาใส่บาตรเลยเนาะ คนสวย
ดีใจอะ ไม่ได้ลงวัด
ดีใจเพิ่นได้มาวัด ปุ๊บก็คล่องแคล่งลุกมาโลด เป็นสีแก้วเลย
เอ้า นั่งนั่ง
มีส่งขันห้าไข่เนี่ย
ได้หลานแล้ว
เอา ท่านกำนัน ถวาย
ถวายภัตตาหารบ่
เอาอีก
คือว่าละพาเอาแล้ว
เอาเลย ให้อยู่ เฮาอยู่มีดีอยู่ เฮาถวาย อันนี้ก็คือเป็นการถวายสังฆทานให้เขาได้นี่
เอาตามป้าน้อยเนาะ ที่บอก
นี่ก็ยาก เพื่อเฮาได้ถวายภัตตาหารให้เขาแล้ว เจ้ากรรมนายเวร พ่อแม่ปู่ย่าตายาย อันนี้คือขอให้เรื่องจริงไหน
เอา จับเอาเนี่ยเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สุทินัง วะทะเมธานัง อาสาวะ ขยวหังโหตุ อนาคเตกาเล ทานังเม ปริสุทธัง นิพพานัง ปรมังสุขัง เรายินดีให้ทาน การถวายของ ขอจงสำเร็จ ซึ่งอาสวักขัยสิ้นไป แห่งเครื่องดองและสันดาน กัปปิยวัตถุนทาน ทานทั้งหลายเหล่านี้ อนุโมทามิ สาธุ สาธุ อิมานิ มะยัง ภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มะยัง ภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหันตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ เมื่อรับแล้ว ขอจงอุทิศ กัปปนผล ส่วนบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้ ไปถึงดวงวิญญาณสรรพสัตว์ทั้งหลาย ซึ่งมีบิดามารดา เจ้ากรรมนายเวร มัคคุคนธรรพ์ อาท่านทั้งหลาย ตกทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุข ขอจงสุขยิ่งๆ ขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ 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 นี่ถวายสังฆทานเลย ครบสงฆ์แล้วนะนี่ สี่ บุญใหญ่เลยนี่ ท่านกำนันเอ้ย
ไอ้ผม
เอา มาเลย มาถวาย
หันหน้า หันหน้า
อ้าว คุณพ่อแวว โอ้ย มีเจอครับแท้
ครับ
ลูกละอัน ลูกละอัน เอา เดี๋ยว
มานี่แหละ
เดี๋ยวก็สิ้นแล้ว เดี๋ยวก็เข้าใจ
โอ้ ถวายนะ เขาเห็นว่าผู้ว่าคนกับครับ มันซึ่งมาตาปิตุคุณว่าเขาบ่เป็นแบบนี้นะ บ่ทันได้ขนาดนี้ โอ้ แต่ก่อนนะ เป็นผมบ่ทันฮอดอันนั้น อันนี้นะ เอานะมัน อันนั้นใส่อ่อนอาจารย์หอ เอาไปลงซะละ
มาตาปิตุ อาทีนัน
จะ นั่นจะเอาอัน มาตาปิตุ ปิตุ
สาโลหิตานัง
นั่นล่ะ บ่ได้เป็นฮอดปุ้น เอาอันนี้เนาะ
เอาไปเรื่อยๆ
ก่อนไปเฮาธรรมดาบ้านเฮานี่ละ
เอาคารวะก่อน
อ่ะ กาเยนะ วาจายะ วะ เจตสะวา พุทเท กุกัมมัง ปะกะตัง มะยา ยัง พุทโธ ปะฏิคคัณหันตุ อัจฉยันตัง กาลันตะเร สังวะริตุ วะ พุทเท กาเยนะ วาจายะ วะ เจตสะวา ธัมเม กุกัมมัง ปะกะตัง มะยายัง ธัมโม ปะฏิคคัณหันตุ อัจฉยันตัง กาลันตะเร สังวะริตุ วะ ธัมเม กาเยนะ วาจายะ วะ เจตสะวา สังเฆ กุกัมมัง ปะกะตัง มะยายัง สังโฆ ปะฏิคคัณหันตุ อัจฉยันตัง กาลันตะเร สังวะริตุ วะ สังเฆ
กรวดน้ำรับพร เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้พ่อแม่ปู่ย่าตายาย เจ้ากรรมนายเวร ญาติพี่น้อง ครูบาอาจารย์ ลูกๆ หลานๆ สามีภรรยา ที่ล่วงลับไปแล้ว จงมารับส่วนบุญส่วนกุศล ถ้าไปได้รับข่าวคราว ฝากไปกับแม่นางธรณี พระภูมิเจ้าที่ เทวดาอินทร์พรหม ยมยักษ์นางครุฑทั้งหลาย ที่เพิ่นมีหูทิพย์ตาทิพย์นำข่าวสารไปบอก มารับส่วนบุญส่วนกุศล ถ้าได้รับแล้ว ตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขแล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา Sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako vaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī yasavā satavassā āyu ca jīvasiddhī bhavantu te. Iminā puññakammena guṇuttarā ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā piyā mamaṃ candimā rājā guṇavantā narāpi ca brahmamārā catulokapālā ca devatā yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca sabbe sattā sukhī hontu puññāni me sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Puññakammena iminā uddisena ca khippāhaṃ ceva taṇhupādānachedanaṃ ye santāne yāva nibbānato mamaṃ nassantu sabbadā yeva bhave bhave ujucittaṃ satipaññā viriyampinā mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo Paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ neva davāya na madāya maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā cariyanuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi ca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati ca phāsuvihāro cāti. ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้ไปแผ่ไพศาล ถึงมารดาบิดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัญ ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทอญ สาธุ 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 อ้าว มารับเอาบุญกุศล หาบเมื่อแล้ว
จ้า ของปกติเนาะ
ลอง เอา ตีฆ้องร้องป่าว ญาติพี่น้อง พ่อแม่ เจ้ากรรมนายเวร สัมภเวสีเปรตทั้งหลาย มารับส่วนบุญส่วนกุศลแล้ว เอ้า ทั้งเธอไม่ได้ยิน